สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการน้องใหม่ครับในช่อง Bang Channel ครับนั่นคือรายการ Cafe De Song ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือจากศิลปินเบอร์แรกของเราในวันนี้นะฮะก็ปรบมือกันดังทีเดียวนะครับวันนี้ผมพุทธนะครับรับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรครับเปิดประเดิมเทปแรกเราเจอกันทุกเสาร์อาทิตย์นะครับห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องออกไปไหนเลยช่วงเย็นๆนี้คุณเปิด Bang Channel ไว้นะครับช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงเป็นช่วงเวลาที่ผมจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีความสุขที่สุดเลยนะฮะจากเสียงเพลงเพราะๆจากศิลปินนะครับที่เขาจะมาเปิด Cafe De Song แล้วก็เล่นเป็นมินิคอนเสิร์ตให้คุณผู้ชมได้ฟินกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้อะคูสติกของเราเสิร์ฟถึงบ้านของคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเทปแรกฤกษ์งามยามดีครับผมก็เลยมีการแบบไปเรียนเชิญผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักแต่งเพลงมือฉมังของตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็วันนี้เข้ามาพร้อมกับโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Love Pill นะครับแล้วก็วันนี้เขาจะมาเปิดประเดิมเทปแรกของเราเราต้อนรับเขาเลยแล้วกันนะครับต้อนรับพี่ฟองเบียร์แล้วก็ Love Pill สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีพี่เบียร์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็
สวัสดีครับ
lowfat ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับพุทธครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะเวทีเราคงจะไม่พอนะครับ
ครับ
เอาคุณเอาคุณรุจไปยืนไกลๆเลยฮะ
นะฮะ
อ่าทำไมครับ
ทำไมฮะ
ไม่ไม่อยากให้เกิดข้อเปรียบเทียบครับผม
ผมไปยืนฝั่งนู้นก็ได้
อ่าพุทธพุทธพุทธอยู่ฝั่งนู้นก็ดีแล้วฮะดูที่เดิมดีแล้วดีแล้วครับผม
อ๋ออยู่ที่เดิมดีแล้วนะฮะ
ที่เดิมครับ
วันนี้นอกจากพี่ฟองเบียร์มานะฮะก็มีศิลปินจากวีรคอร์ดมาด้วยมีพี่รุธนะฮะมีเอ่อพี่พี่พลอย
ครับผม
ครับ
นะฮะแล้วก็เอ๊ะคนนี้นี่ใครนะฮะ
ไอโอ๊ตครับ
อ๋อ
ผมสเตฟานครับผม
น้องสเตฟาน
ใช่ครับ
นะฮะแนะนำตัวหน่อยสาวสวยคนนี้คือใครฮะ
สวัสดีค่ะ fym บงกฎ
ครับผม
อ่านะครับพี่ฟองเบียร์ครับวันนี้พี่เป็นศิลปินที่มาเปิด
ค่ะ
Cafe De Song เป็นเทปแรกเลยให้พี่เนี่ยเอ่ออวยพงอวยพรน้องสักนิดหนึ่งนะฮะ ครับครับผม
ก็ รายการนี้คือเท่าที่ดูดูรูปแบบรายการก็เป็นรายการที่ดีมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรายการที่เดี๋ยวนี้มีน้อยเหลือเกินฮะที่จะให้ศิลปินได้มาเล่นสดกันกันแบบยาวๆแบบนี้
ฮะ อ่า
แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ได้นั่งตะบี้ตะบันดูกันแต่ เอ็ม วี อย่างเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งการเล่นสดและร้องสดในเพลงที่เขาชื่นชอบเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งที่มันทำให้รู้สึกว่ามันคนละ feel แล้วก็มันมันได้เห็นความสามารถของตัวศิลปินนั้นเองด้วยว่านอกจากตัวเวอร์ชันที่เขาร้องแบบในซีดีแล้วเนี่ยจริงๆเวลาเขาเล่นสดเขาเขามีอะไรมากกว่านั้น
โอ้โห
นะฮะมันเป็นรายการที่ที่ทำให้คนดูเนี่ยคุ้มค่ามากก็ขอให้รายการแบบนี้อยู่ไปนานๆแล้วให้ศิลปินมากันเยอะๆนะครับเพราะว่าคงมีหลายคนที่อยากจะมาโชว์ความสามารถกันที่นี่
ครับ ทีมงานครับปรบมือหน่อยฮะโอ้โห ขอบคุณมากครับถือว่า
คือคือเราพวกเราหวังว่าอย่างยิ่งนะครับหวังหวังว่าอย่างยิ่งว่านี่จะไม่ใช่เทปแรกของเรานะครับ
ครับ
และจะ
อ่าฮะ
ครับ
ไม่ใช่เทปสุดท้าย
เอาไม่ใช่ที่สุดท้ายแน่นอนนะฮะ
ครับผม
คือจริงๆแล้วเรตติ้งดีไม่ดีอยู่ที่โอ๊ตเลยครับผม
โห พี่รุจพูดซะตัวสั่นเลยนะอยู่ที่ใครนะฮะ
อยู่ที่โอ๊ตครับ
เหรอฮะ
ทำไมทำไมผมอะฮะ
ใช่ครับ คือถ้าโอ๊ตเนี่ยพูดมากนะครับ แล้วก็ไม่มีสาระเนี่ยนะครับ รายการจะดูแย่ลงไปทันทีนะ
เขา
นี่ผมเลยพยายาม
ต้องฝากเขาเลย
ผมเลยพยายามไม่พูดไงฮะ
ครับ
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับผมวันนี้ผมจะสงบ
ดีมากเลยครับผม
ขอเอาดอกไม้บังหน้าเลยครับ
เสงี่ยม
เออบังหน้าบังหน้า
ดอกไม้เขาเอามาเอามามอบแสดงความยินดีครับพี่เพีย
ครับผม
ครับ
โอ้โหมีดอกไม้มาฝากด้วย
เป็นเป็นดอกไม้ปลอมแท้ๆนะครับที่
ครับ
ครับผมโอ้โห
ครับผม
ที่
ดอกไม้เซินเจิ้นฮะ
ฮะ
ที่ที่ทุกคนตั้งใจประดิษฐ์มาให้
ครับผม
โอเค
ครับขอให้รายการอยู่คู่กับ พวกเรานะครับ
ฮะ
คนดนตรีไป นานๆครับผม
โอ้โห คมมากพี่ฟองเบียร์ครับนะให้พูดถึงโปรเจกต์ของตัวเองหน่อยฮะว่าความพิเศษในโปรเจกต์นี้นี่มีอะไรน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามบ้างครับพี่ฟองเบียร์ครับ
ครับผม
ก็สำหรับคนที่เป็นแฟนตั้งแต่ Love Pill หนึ่งแล้วก็ชื่นชอบในเพลงที่เป็นเพลงฟังง่ายๆ easy listening ตั้งแต่สมัยพี่เอจิรากร
ครับ
พี่เต้ภูริศพี่ใหญ่โมโนโทนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ชุดนี้เรายังมีอะไรแบบนั้นให้ฟังกัน แล้วก็เราพยายามจะทำให้มันเพราะกว่าเดิม ฟังง่ายกว่าเดิม แล้วก็เป็นเพลงของทุกคนมากกว่าเดิม ซึ่งน้องๆทั้งสามศิลปินนี้ก็ตั้งใจทำได้ดีไม่แพ้รุ่นพี่ๆ
แล้วก็เปิด
รอฟังกัน
โปรเจกต์มาสำหรับ Love Pill นี่เห็นบอกว่าเอาศิลปินยกค่ายไปเล่น เอ็ม วี กันเลยครับพี่เบียร์ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตึกเรามีงบ เอ็ม วี เท่านั้นแหละครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะฮะงบ เอ็ม วี กับศิลปินใน V Record นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
จริงๆจริงๆอ่ะงบถ่ายมีนิดเดียว แต่ว่าคือจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่ทำให้ทุกคนไปถ่ายนะครับ คือคุณพลอยเพราะคุณพลอยมีร้านหมูปิ้งที่อร่อยมาก
ฮะ เอาเหรอฮะ
แล้วคุณพลอยก็เอาเอาหมูปิ้งมาล่อทุกคน ซึ่งทุกคนอยากกินหมูปิ้งคุณพลอยมากนะ
ผมว่าแล้วว่ามัน
ครับ
ทุก
อร่อย
เหมือนหลอก
คนก็เลยมาถ่ายกัน
จัง
เหมือนหลอกเด็กเลยนะพี่
ครับฮะ
ลอกเด็กครับ
เหรอฮะ
ครับร้าน
แต่อร่อยจริงฮะอร่อยจริงจริง
ร้านหมูปิ้งคุณอยู่ที่ไหนครับคุณพลอยครับ
อยู่ตลาดรถไฟครับ
ครับ
อ๋อขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ตลาดรถไฟเจ๊งไปแล้ว
อ๋อเจ๊งไปแล้วนะฮะซึ่งร้านหมูปิ้งก็เจ๊งตามไป
ครับผม โอเค
ไม่ไม่ครับก็เดี๋ยวติดตามใน
ด้วย
เจ๊งก่อนตลาดรถไฟอีกฮะร้านหมูปิ้งฮะ
เฟซบุ๊กก็ได้ครับ
โอเค
ครับ
ครับผม
นะฮะวันนี้เปิดมินิคอนเสิร์ต
ครับ
Cafe De Song นะครับเทปแรกบอกตามตรงครับผู้ชมว่าตื่นเต้นมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ศิลปิน
ครับผม
Love Pill เนี่ยได้เปิดเปิดโชว์เขาเรียกว่าเป็นการเจิมรายการเราก่อนเลย
ครับ
ดีครับ
นะฮะโอกาสนี้เนี่ยผมขอขอบคุณนะฮะเจ้าของค่ายที่วันนี้เนี่ยลงมาอวยพรผมเองเลยนะฮะสละเวลาลงมาเลยนะนี่แต่งเพลงอยู่นะเนี่ย
อืม ครับ
แต่งเพลงประกอบละครอยู่นะฮะ
ใช่ครับแต่งเพลงละครอยู่ครับ
โอ้เคยทำงานที่ไหนล่ะฮะคนเนี้ย
ครับ
โอ้ยป่าโมดไม่เอาสิ
คือคือเราตั้งใจแต่งมากเพราะว่าเราได้แต่งละครที่น้องเจมส์จีเล่น
โอ้โห
เราก็เลยเราก็เลยตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยแต่งให้น้อง
ครับผมละครเรื่องอะไรบอกได้ไหมครับพี่เบียร์ครับ
เรื่อง รักสุดฤทธิ์ครับซึ่งซึ่งหนึ่งในศิลปินในตึกเราก็ไปเล่นด้วยคือน้องพันธุ์
ติด โอ้โหนะฮะเรารอติดตามได้แล้วกันนะครับตอนนี้ขอบคุณพี่ฟองเบียร์ก่อนนะครับขอบคุณพี่ฟองเบียร์ครับ
คุณพุทธครับขอบคุณรายการครับผมครับ
ขอบคุณครับนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับโชว์แรกเปิดประเดิมครับใน Cafe De Song ของเรานะครับเดี๋ยวเรายกเวทีนะฮะให้กับศิลปินจาก Love Pill